เจอกันอีกแล้วกับช่อง ปีเตอร์ DIY นะครับ วันนี้นะครับเรามาแก้ไขเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าผมนี้นะครับอันนี้ผมแก้ไขไปเสร็จแล้วนะครับ เอามาเป็น ถ่ายทอดกันให้ดูนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ปกตินะครับ ตัวนี้พอใส่เสียบเข้าไปแล้วมันจะบิดได้ปกติ แต่พอใช้นานๆนะครับ รู้สึกว่าหัวมันจะไปโค้งอย่างนี้นะครับ มันจะโค้งอย่างนี้เลยปึ๊ด นะครับ แล้วก็มีการไปหนีบติดตัวนี้นะครับ เวลาใส่แล้วมันจะหนีบติดตัวนี้ นะครับ ทีนี้พอมันหนีบติดปั๊บมันเหมือนกับมันล็อกจะค้างก็เป็นไปได้ นะครับ หรือมันเกิดการเสียดสีหรือไม่ทำงานไม่หมุนกลับก็ได้นะบางทีมันจะค้างมาเลยมันจะไปหนีบมันจะไปเสียดสีกัน นะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าเครื่องซักผ้าเรามันเป็นนานนะครับพอมันนานๆปั๊บนี่อายุการใช้งานของพลาสติกภายในนะครับ มันอาจจะมีการดึงการรั้งทำให้ผิดองศานะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็ยังมีลักษณะเอียงๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ ปกตินี่ หัวทุกตัวนะตัวนี้ ระหว่างตัว ปล่อยน้ำ นะครับ ตัวปล่อยน้ำกับตัวตั้งเวลาถังปั่นนะครับ มันจะหนีบติดเลยนะครับ ส่วนมากจากตัวที่ถังปั่นนี้จะหนีบติดก่อน นะครับ เป็นแทบทุกเครื่องนะครับ เป็นแทบทุกเครื่องที่ระบบฝาข้างบนสองข้างเป็นระบบแมนนวล นะครับ ทีนี้วิธีแก้ไขนะครับ ถามว่าทำไมถึงมันได้โน้มแล้วก็มันได้มาติดไว้บนนี้นะครับให้เราดูบริเวณด้านใน นะครับ โอ้โหหล่นหล่นหล่นนะครับ ทำคนเดียวนะครับ นี่นะบริเวณด้านใน มันอยู่แบบนี้นะครับ มันจะมีสาย เห็นไหมครับมันจะมีสายเป็น สายดึงเวลาเราเปิดน้ำอ่ะ นะครับ เวลาเราเปิดน้ำทิ้ง นะครับเราเปิดน้ำทิ้งตัวนี้จะเป็นตัวดึงวาล์วนะครับ มันจะมีสายตัวนี้อยู่ที่รั้งเอาไว้ แต่ทีนี้สายตัวนี้มันจะเป็นแบบสปริงดึงเอาไว้ตลอดนะครับ ดึงเพื่อต้องการปิดวาล์วตลอด นะครับ เพื่อต้องการให้ปิดวาล์วพอดึงรั้งลงมาพออายุมันนานๆ นะครับ พออายุมันนานๆนะครับ มันก็ดึงพลาสติกตัวนี้นะครับไอ้แป้นด้านหลังนี้นะครับ มันจะ โค้งลงมานะครับพอมันดึงนานๆมันก็จะโค้งลงมาแบบนี้ แล้วก็เกิดการเซตตัวของพลาสติกที่ดึงระยะเป็นเวลานานๆพอโดนความร้อนโดนอากาศโดนแดดโดนจำพวกนี้นะพอมันรั้งนานๆมันก็เกิดการ งอกลับมาพองอกลับมาปั๊บทำให้บูทองศามันเปลี่ยน พอเปลี่ยนก็มาดูด้านหน้ามันก็หนีบนะครับอย่างนี้เลย นะครับ มันก็หนีบแต่นี่ผมแก้ไขแล้วนะครับหนีบติดข้างบนนะครับ เวลาเราใส่ ตัวครอบนะตัวครอบก็จะหนีบติดเห็นไหมครับเป็นรอยขูดเลยนะตรงนี้เป็นรอยบิด นะพอบิดแล้วมันไม่คืนมันอาจจะมาติดอยู่นะมันก็ทำเกิดการปั่นตลอดก็เป็นไปได้ นะครับ จนทำให้ลานเราไม่ได้ทำงานนะครับ ประมาณนี้นะวิธีแก้ไขก็ผมก็ได้เอา น็อตมานะครับ เจาะรูเลยนะ เจาะรูไว้ตรงที่ว่ามันจะเป็นตัวรั้งใช่ไหมครับ ตัวรั้งตัวนี้มันจะเป็น แป้นอยู่ข้างในนะครับแล้วก็เจาะให้ทะลุเลยนะครับ ดูองศานะครับ แล้วก็ล็อกน็อตเอาไว้ นี่นะเห็นไหมครับแป้นตัวนี้เลย มันจะมีแป้นอยู่ล็อกน็อตเพราะตัวของมันเองมันจะมีล็อกหนึ่งตัว สองตัวด้านล่างนะครับ นี่นะตรงไหน นี่นะสองตัวด้านล่างหนึ่งตัว สองตัวแต่ทีนี้พอตรงนี้มันจะ ดึงไว้นานๆนะครับพลาสติกด้านล่างมันก็ โก่งมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็แค่หาวิธีนะครับเจาะน็อต ข้างล่างนี่ดึงหลังกลับไปนะครับ ตัวนี้ผมใส่ตัวหนึ่ง แล้วก็มาตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับในนี้อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ เราใส่เราหาที่ติดนะครับดึงเอาไว้ นะครับพอเราล็อกน็อตกลับไปได้นะครับพลาสติกมันก็โน้มกลับเหมือนเดิมก็ใช้ได้ปกตินะครับก็แค่2ตัวนี้เองนะครับตัวฝั่งนู้นไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ตัวนี้องศามันไม่เพี้ยนมันไม่หนีบมันไม่เบียดนะครับ แต่ตัวนี้มันมาเบียดนะครับ อันนี้ผมได้ทำการแก้ไขก็ดึงออกมา ได้เลยไหมครับองศามันจะไม่เพี้ยนเท่าไหร่แล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆ นะครับเดี๋ยวก็ประกอบกับก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ว่ามันจะหนีบไหมครับ นี่นะครับ พอเราใส่ไปปั๊บ เห็นไหมครับองศาตรงเป๊ะเลยนะครับมันไม่โน้มไม่ดีดไม่ ขูดไม่ติดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะลานมันก็ใช้ได้ปกติ นะครับใช้ได้เลยจนว่ามันดีดหมดนะครับโอเคนะครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กด Subscribe ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับกับช่อง ปีเตอร์ DIY นะครับเดี๋ยวจะได้ดูก่อนใครเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย นะครับเดี๋ยวประกอบกับเครื่องก็ก่อน